หมูกรอบชิ้นนี้ราคา 132 บาทครับ ขั้นตอนแรกบั้งหมูให้ได้ขนาดประมาณ 1 นิ้วนะครับ ใส่เกลือหิมาลัยลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำส้มสายชู คนให้เกลือละลาย นำด้านหนังหมูแช่ไว้เป็นเวลา 20 นาที ครบเวลาแล้วไปรินน้ำออกได้เลย จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปที่หนังหมูเล็กน้อย นวดให้เข้าเนื้อได้เลยนะครับ ทั้งด้านหนังและด้านเนื้อ จากนั้นก็ใช้กระดาษเช็ดชู่ซับหนังให้แห้ง เอาให้แห้งสนิทเลยนะ นำไปอบด้วยหม้ออบลมร้อน ด้วยอุณหภูมิ 100 องศา เป็นเวลา 1 ชั่วโมง เมื่อครบเวลาแล้ว หนังหมูของเราก็จะแห้งแบบนี้เลยครับ จากนั้นกลับด้านเอาด้านเนื้อขึ้น อบต่อด้วยเวลา 20 นาที โดยใช้ไฟ 150 องศา ขั้นตอนนี้จะทำให้หมูของเราสุกทั่วทั้งชิ้น จากนั้นก็กลับด้านเอาด้านหนังขึ้น และพักให้เย็นเล็กน้อย ระหว่างรอผมก็จะมาทำน้ำจิ้มรอครับ ใส่รากผักชีลงไป 1 ราก กระเทียม 5 กลีบ พริกขี้หนูสวน 1 กำมือ เกลือเล็กน้อย น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ โขลกให้ละเอียดได้เลย จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บเล็กน้อย ตามด้วยน้ำกระเทียมดอง 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว 2 ช้อนโต๊ะ และน้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือผงนัว 1 ช้อนชาครับ ใส่ผักชีลงไปเล็กน้อย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็จะเสร็จสิ้นแล้วครับ รสชาติจะออกเปรี้ยวนำ เผ็ดตาม แซ่บแน่นอน หมูของเราก็เริ่มเย็นแล้ว จะทำการอบต่อให้หนังฟู ผมจะใช้ไฟที่ 200 องศา เป็นเวลา 10 นาที เรียบร้อยครับ ไหม้ ในคลิปผมใช้ 15 นาทีเลยนะครับ เลยไหม้ ดังนั้นผมแนะนำให้ใช้ 10 นาทีพอนะครับ จากนั้นก็รอให้หมูเย็นก่อน ก่อนที่จะหั่น ถ้าหั่นตอนร้อน หนังหมูของเราจะหลุดออกครับ เห็นไหม้ๆ แบบนี้ เนื้อด้านในฉ่ำมาก ก็หั่นเป็นชิ้นๆ ได้เลยครับ หั่นออกมาแล้วก็จะได้ทั้งหมด 6 ชิ้นครับ ตกชิ้นละประมาณ 25 บาทเท่านั้น 2 ชิ้นนี้ก็จะหั่นกินได้เลย ส่วนที่เหลือก็จะแช่ตู้เย็นเก็บไว้ ลองฟังเสียงกรอบดูครับ ชิ้นนี้ขอจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดสักเล็กน้อย และบอกได้เลยวิธีนี้กรอบนานเป็นวันเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ